ต้องขอบคุณนะครับทุกภาคีเครือข่ายที่ช่วยสนับสนุนเพื่อสร้างองค์ความรู้ให้กับนักเรียน ซึ่งจะใช้แหล่งเรียนรู้คลองบางใหญ่นี้ให้กับนักเรียนนะครับ โดยเฉพาะมีกิจกรรมหลักๆ ที่จะถึงในวันนี้ก็คือกระทงสไลด์ ซึ่งมีหนึ่งเดียวในจังหวัดภูเก็ต ซึ่งเราจัดอยู่บริเวณนี้นะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ก็ยังต่อยอดว่าเราจะใช้หลักสูตรท้องถิ่นของคลองบางใหญ่นะครับ นักสืบสายน้ำ ของคลองบางใหญ่ เพื่อให้ถึงกับตัวเด็กตัวนักเรียนและผู้เกี่ยวข้อง นอกจากนั้นคือทำฐานเศรษฐกิจให้กับนักเรียนมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับกับประชาชนด้วยนะครับท้ายสุดก็ต้องขอบคุณโดยเฉพาะท่านนายกเรวัตอารีรอบครับนายกอบจ.ภูเก็ตครับสวัสดีครับ
ถือว่าสวยงามแล้วก็มีมาตรฐานในการที่จะให้โรงเรียนเนี่ยได้ใช้งานอีกยาวนาน แล้วก็เกิดความปลอดภัยในโรงเรียน อันนี้ก็ถือว่าขอบคุณมากสำหรับ นโยบายดีๆ แล้วก็สิ่งดีๆ ที่ทำให้กับโรงเรียน อันนี้ถือว่าเป็นความ ขอบคุณจากใจจริงเลย ในฐานะที่เคยเป็นศิษย์เก่าที่นี่ แล้วก็มาเป็นบุคลากรที่นี่มาเป็นคุณครูที่นี่ เราก็เห็นว่าชีวิตของครูในโรงเรียนของนักเรียนในโรงเรียนเนี่ยมีความสำคัญมากขอบคุณครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปรับปรุงเขื่อนกั้นน้ำคลองบางใหญ่ในโรงเรียนสตรีภูเก็ต หลังทรุดโทรมมานานนับ10 ปี ครูนักเรียนขอบคุณอบจ.ที่ช่วยจัดสรรงบประมาณในการดำเนินการ สวยงามปลอดภัยเพื่อภูเก็ตเตรียมยกระดับเป็นศูนย์เรียนรู้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต โดยการนำของนายเรวัตอารีรอบ นายกอบจ.ภูเก็ต พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา และข้าราชการอบจ.ภูเก็ต ร่วมกันปรับปรุงเขื่อนกั้นน้ำคลองบางใหญ่ โรงเรียนสตรีภูเก็ต หลังเขื่อนดังกล่าวทรุดโทรมมานานกว่า 10 ปี และอาจเป็นอันตรายกับเด็กนักเรียนและบุคลากร โดยเฉพาะในช่วงที่มีฝนตกหนักปริมาณน้ำมาก ซึ่งหลังจากสร้างเสร็จทำให้พบว่าเขื่อนดังกล่าวสามารถป้องกันน้ำท่วม สร้างความสวยงาม และสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียนและบุคลากรของโรงเรียนได้เป็นอย่างดี โดยนายปัญญาหัตถิ ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีภูเก็ต กล่าวว่า โครงการนี้ต้องขอบคุณทางอบจ.ภูเก็ต และนายกอบจ.ภูเก็ต ที่ช่วยสนับสนุนงบประมาณในการปรับปรุงเขื่อน เพราะเขื่อนจะช่วยป้องกันน้ำท่วมภายในโรงเรียนได้ นอกจากนั้นยังสร้างความปลอดภัยให้กับเด็กนักเรียน และทางโรงเรียนเองก็เตรียมที่จะต่อยอดการใช้เขื่อนดังกล่าวให้เกิดประโยชน์มากขึ้น รวมทั้งจัดทำโครงการนักสืบสายน้ำให้เกิดขึ้นภายในโรงเรียน ด้านอาจารย์ลิขิตล่าแหล่ง ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยกล่าวว่า เขื่อนกั้นน้ำภายในโรงเรียนทรุดโทรมมานานนับ10 ปี เวลาน้ำในคลองขึ้นสูงก็จะพบกับปัญหาน้ำท่วม และเกิดอุบัติเหตุกับครูและนักเรียน ซึ่งต้องขอบคุณทางอบจ.ภูเก็ตที่เข้ามาช่วยปรับปรุงทำให้เขื่อนสามารถป้องกันน้ำได้ เช่นเดียวกันกับเด็กนักเรียนที่กล่าวว่า หลังปรับปรุงเขื่อนทำให้คลองมีความสวยงามมากขึ้น และรู้สึกปลอดภัย ขอบคุณทางนายกอบจ.ภูเก็ตที่เข้ามาปรับปรุงเขื่อนให้ เขื่อนใหม่แข็งแรงสวยงาม ช่วยสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้ของเด็กๆ เริ่มขึ้นแล้วการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาและประชาชนจังหวัดภูเก็ต ประจำปี 2568 เมื่อวันที่ 3 กันยายน 2568 เวลา 14 นาฬิกา ณ โรงยิม 4,000 ที่นั่ง ศูนย์กีฬาสะพานหิน เทศบาลนครภูเก็ต นายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาและประชาชนประจำปี 2568 ซึ่งจัดโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ต งบอุดหนุนจากอบจ.ภูเก็ตร่วมกับกรมพละศึกษา โดยนางรัชดาพรโออินกล่าวรายงาน ซึ่งมีนายไพฑูรย์ศิลปะวิสุทธิ์และนายสมประสงค์เอี่ยมสกุล ที่ปรึกษานายกอบจ.ภูเก็ต นายโอภาสชอบดี ประธานสภาอบจ.ภูเก็ต พร้อมด้วยคณะสมาชิกสภาอบจ.ภูเก็ต แขกผู้มีเกียรติ ผู้บริหารสถานศึกษา เจ้าหน้าที่ และนักกีฬาเข้าร่วม บรรยากาศสุดคึกคัก สำหรับไฮไลท์การแข่งขัน จัดเต็มกว่า 15 ชนิดกีฬา อาทิ ฟุตบอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอล ว่ายน้ำ เซปักตะกร้อ เทควันโด และอีกมากมาย มีนักเรียนและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกว่า 6,000 คน จาก 68 โรงเรียน โดยผู้ชนะเลิศรุ่นอายุ 18 ปี จะได้สิทธิ์เป็นตัวแทนจังหวัดภูเก็ต ไปแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 45 คนบุรีรัมย์เกมที่จังหวัดบุรีรัมย์ในเดือนกุมภาพันธ์ 2569 สำหรับการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1-14 กันยายน 2568 โดยประเภทกรีฑาจัดแข่งไปแล้วในช่วงวันที่ 29-31 สิงหาคม เป้าหมายเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลจากยาเสพติด เสริมสร้างสุขภาพที่แข็งแรง และสร้างวินัยผ่านกิจกรรมกีฬา